สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ทำความสะอาด 1 ชิ้นที่จะมาแนะนำหรือว่ามารีวิวให้กับคุณพ่อบ้านหรือว่าคุณแม่บ้าน หรือคนที่มีหน้าที่ทำความสะอาดภายในบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องกำจัดไรฝุ่น Airbot Mite Cleaner CM900 เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องนี้เนี่ยที่เขาส่งมาให้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงเนาะมา ตอนนี้ผมก็แกะเครื่องออกมาไว้ข้างหน้าผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่ามันใช้งานยังไงรูปลักษณ์มันเป็นยังไงเนี่ยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับไรฝุ่นสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะไรฝุ่นเนี่ยนะครับมันมีมานานเมื่อ500ล้านปีมาแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่เพิ่งมีนะครับ ไรฝุ่นเนี่ยนะครับมันไม่ได้ ทำร้ายเราโดยตรงนะเพียงแต่ว่าเวลาเขาขับถ่ายออกมาเนี่ยนะครับเขาทิ้งของเสียออกมาเนี่ยของเสียที่เขาทิ้งออกมาเนี่ยมันทำให้เราเกิดภูมิแพ้ไรฝุ่นเนี่ยจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆประเภทเห็บหมัดแมงมุมขนาดของเขาเนี่ยประมาณ 0.1 ถึง 0.3 มิลลิเมตรเล็กมากนะครับเล็กกว่าเส้นด้ายอีกอะคือมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอยู่จริงนะเขาอาศัยอยู่ใน อะไรก็ตามที่มันมีฝุ่นนะครับโดยเฉพาะผ้าห่มผ้าปูที่นอนหมอนโซฟาของเรานั่นเป็นที่อยู่ที่ดีที่สุดเคยไหมครับว่าเราเนี่ยอยู่ได้อาการปกติทั้งวันเนี่ยนะพอตอนเราเข้านอนเนี่ยมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลน้ำตาไหลไอจามบางทีก็มีผื่นแดงบริเวณใบหน้านะครับหรือว่าใต้ดวงตานะฮะอาการเหล่านี้นะครับส่วนหนึ่งสันนิษฐานได้ว่ามาจากไรฝุ่นยิ่งถ้าเป็นไปนานๆเนี่ยนะครับเป็นอาการเรื้อรังเป็นปีๆเนี่ยนะฮะโรคที่ร้ายแรงที่สุดก็คือโรคหืดนะครับเป็นสาเหตุให้เกิดโรคหืดโดยเฉพาะคนที่มีเด็กเล็กๆในบ้านเนี่ยอันนี้ยิ่งแพ้ง่ายเพราะว่าภูมิต้านทานเขายังน้อยอยู่นะครับแล้วก็สิ่งที่จะช่วยได้ในการกำจัดไรฝุ่นมันก็มีหลายวิธีนะครับอย่างเช่นเอา ผ้าปูที่นอนเอาปลอกหมอนเอาอะไรอย่างเงี้ยไปซักนะครับแต่สิ่งที่ซักไม่ได้พวกอะไรนะที่นอนหนักๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องอาศัย เครื่องมือที่ใช้ในการดูดไรฝุ่นออกมาแบบนี้ครับ หลังจากเรารู้จักไรฝุ่นไปคร่าวๆแล้วนะครับทีนี้มาดูตัวเครื่องนะครับภายในกล่องเขาก็จะให้มาตัวเครื่อง1ชิ้นนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีคู่มือนะครับสำหรับเครื่องกำจัดไรฝุ่นนะครับรุ่นนี้นะฮะ Airbot Mite Cleaner CM900 นะฮะเป็นภาษาอังกฤษ หมดเลยแต่ผมได้ทดลองใช้ดูแล้วไม่ยากนะครับ แล้วก็มีแปรงเล็กๆอีกหนึ่งอันเพื่อใช้ทำความสะอาด เนาะ นะครับมาดูว่า เราถอดเราประกอบและก็ใช้งานมันยังไงดีกว่านะเครื่องกำจัดไรฝุ่น Airbot เครื่องนี้นะครับคุณสมบัติหลักๆของเขาก็คือมีการสั่นสะเทือนนะฮะความถี่สูงประมาณ 8,000 รอบต่อนาทีเครื่องนี้ดูดแรงนะครับด้วยพลังดูด 13,000 PA นะฮะแล้วก็สามารถกำจัดไรฝุ่นได้ 99.99% เลยทีเดียวตัวนี้จะมีไส้กรองนะครับ HEPA นะครับมีไส้กรองอยู่2ชั้นนะครับมันจะมี1ชั้นนี้แล้วก็ด้านใต้ตูดนี้อีก1ชั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยเนาะ ตัวนี้นะฮะสามารถหมุน ทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ถอดออกมาได้นะครับอันนี้เป็นตัวกรองชั้นที่1นะนี่ นะครับสามารถเอาออกไปซักทำความสะอาดได้นะครับ อันนี้จะเป็นกรองหยาบนะครับเผื่อมีเศษดงเศษได้อะไรนะ นี่คือไส้กรองนะครับชั้นแรกและตัวนี้สามารถดึงออกมาได้นะฮะดึงออกมาแบบตรงๆอย่างนี้ สามารถเอาไปล้าง นะครับเอาโถนี้ไปล้างทำความสะอาดฝุ่นได้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนออกได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นกรองอีกชั้นหนึ่ง นี่ นะ อันนี้ก็จะเป็นตารางแล้วก็น่าจะมี มอเตอร์อะไรปั่นอยู่ข้างในนะครับวิธีประกอบก็ง่ายๆครับเอาออกมายังไงก็เอาใส่เข้าไปอย่างนั้น ตัวนี้ก็หมุนเข้า อย่างนี้ ตัวนี้ก็กดลงไปเหมือนเดิมนะครับ ประกอบง่ายๆนะครับคุณแม่บ้านทำได้หมด จุ๊บเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้จะมีปุ่มกดอยู่แค่อันเดียวนะครับ กดหนึ่งครั้งมันก็จะทำงานค้างนะครับเนี่ย นี่ก็คือปิดถ้ากดเบาๆอย่างเงี้ย ก็คือ กดเมื่อเราจะทำงานเห็นไหมครับแต่ถ้ากดดังแก๊กอย่างเงี้ยคือมาเครื่องจะทำงานตลอดเลย ด้านใต้นี้จะเป็น ล้อนะครับมีล้อ แล้วก็มีแปรงที่หยาบๆเอาไว้ขูดเนาะตัวนี้จะเป็นหลอด UV นะครับสำหรับฆ่าเชื้อ นะฮะฆ่าเชื้อโรค นี่ นี่ก็ลูกกลิ้งเนาะแค่นี้เองนะครับน้ำหนักเบานะครับ 1.4 กิโล เบามาก และอีกอย่างเครื่องนี้นะครับไม่ต้องใช้ตัวแปลงอะไรเลยนะฮะสามารถเสียบกับไฟบ้านเรา220 โวลต์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้หัวแปลงเนาะเป็นของบ้านเราเลยนะครับดูกันเรียบร้อยละถึง อุปกรณ์ต่างๆที่มันอยู่ในเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้กับ เตียงนอนผมโซฟาแล้วก็หมอนกันเลยนะครับไป บริเวณนี้คือบริเวณห้องนอนนะครับที่ใช้พักผ่อนหลังจากเราทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วนะครับแต่ไม่ดีแน่ๆเลยถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้านอนแล้วรู้สึกว่าไม่สบายอึดอัดคัดจมูกน้ำมูกน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกหายใจไม่สะดวกส่วนหนึ่งมาจากไรฝุ่นนะครับผมคิดว่าเป็นส่วนมากด้วยซ้ำเขาบอกว่าอาการภูมิแพ้เนี่ยประมาณ 80% มาจากไรฝุ่นนะครับเห็นไหมครับเป็นเรื่องที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเวลาเรานอนหลับเราต้องการการพักผ่อนฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายเนาะแต่ว่ากลับต้องมาเจอกับ อาการแบบเนี้ย เลยทำให้อีกวันหนึ่งต้องเพลียก็ต้องไปทำงานแบบนี้ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นห้องนอนเนี่ยควรจะเป็นห้องที่สบายที่สุดละนะ ทีนี้ผมจะลองมาใช้เจ้า Airbot นี่ตัวนี้นะครับในการดูดฝุ่นที่นอนกันดีกว่าฟูกเนี่ยซักไม่ได้แน่นอนหนักมาก ส่วนผ้าปูปลอกหมอนเอาไปซักเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูดเจ้าเตียงนี้ดีกว่า สายยาว4 เมตรไม่ต้องกลัวเลยครับเสียบแล้วก็ได้ทั่วเตียงแน่นอนไป ลองดูดีกว่า ไอตัวกดเนี่ยนะครับถ้าเราแบบไม่ได้กดดังแป๊กมันจะ ทำงานอย่างนี้นะฮะ กดปล่อยกดปล่อยได้นะแต่ถ้าดังแป๊กแล้ว มันจะค้างได้เห็นไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูการทำงานใกล้ๆของมันนะครับว่าแสง UV นะครับที่ฆ่าเชื้อด้วยเนี่ยเขาทำงานยังไงเนาะ เมื่อเรากดทำงานนะครับ แสงตัวนี้จะเป็นแสงสถานะบอกว่าเครื่องมันกำลังทำงานอยู่นะเห็นไหมฮะ แล้วแสงด้านใต้นี้นะครับจะเป็นแสง UV ขณะที่เราเอามือกดนะครับเอาใช้แรงกดลงไปอย่างนี้นะครับจะมีแสง UV โผล่มาตรงนี้ด้วย แบบนี้นะครับนี่ถ้าปิดไฟจะเห็นชัดกว่า นะฮะ เวลาเราทำงานไปมันก็จะฆ่าเชื้อไปด้วยนะครับแต่ต้องใช้แรงกดลงไปนะ นี้ ถ้าช่วงที่เราทำงานอยู่เราไม่สะดวกดูตรงนี้ว่าแสง UV มันทำงานหรือเปล่านะครับ ก็ให้สังเกตตรงนี้ได้นะครับUV indicator ตรงนี้นะฮะถ้าแสง UV ไม่ทำงานมันก็จะสว่างเหมือนข้างใต้นี่เลยถ้ามันดับมันก็ดับเหมือนกันนะครับ แสง UV จะทำงานก็ต่อเมื่อ ล้อ2ล้อเนี่ยนะครับมันถูกกดเข้าไปพร้อมกัน นะนั่นหมายความว่าเวลาเราดูดฝุ่นดูดไรฝุ่นนะครับเราจะต้องใช้แรงกดให้ล้อเนี่ยมันเข้าไปนิดนึงนะครับลองดูนะ ข้างเดียวมันก็ไม่เข้านะครับต้องสองข้างนะครับอย่างนี้ เห็นไหมครับ มาทีนี้เราก็จะมาลองดูดฝุ่นนะครับที่นอนอันนี้ว่ามันจะมีฝุ่นเยอะขนาดไหนนะ โอเค เดี๋ยวมันมีโซฟาข้างนอกอีกนะครับเดี๋ยวไปจัดการให้หมดเลย สำหรับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นโซฟาห้องนั่งเล่นนะครับอันนี้เด็กๆก็จะมาทำกิจกรรมกันตรงนี้เยอะส่วนใหญ่ทั้งวันเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูด topper ตัวนี้เอาไปซักไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันใหญ่ใส่เครื่องซักผ้าอะไรก็ไม่ได้นะครับมา อันนี้คือฝุ่นคราบฝุ่นนะครับที่ผมดูดออกมาจากที่นอนโซฟาแล้วก็หมอนเมื่อกี้นะถ้าหากว่าเราจะเอาไปทำความสะอาดนะครับเราสามารถดึงขึ้นตรงๆอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่ นะครับก็เอาไปล้างเอาไปทำความสะอาดซึ่ง ด้านในเนี่ย ฟิลเตอร์ชั้นนี้มันก็ป้องกันไว้ชั้นหนึ่งใช่ไหมนะครับแล้วก็ไอ้ใต้เนี่ย เนี่ยนะ มันก็ยังมี ฟิลเตอร์แบบละเอียดที่ป้องกันไม่ให้ฝุ่นกระจายออกมานะครับอีกรอบหนึ่งนะโหเยอะมากเลยครับ อันนี้เราสามารถเอาไปซัก นะครับแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะครับไม่แนะนำให้เอาไปตากพัดลมอะไรนะเดี๋ยวมันจะเหม็นอับให้มันไปตากแดดเลยนะครับรวมไปถึงตัวนี้ด้วยนะ ซักแล้วก็เอาไปตากแดดเพราะนานๆเราใช้ทีหนึ่งนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมก่อนนะ
เดี๋ยวตอนเย็นแกก็โอนมา แต่ทีเนี้ยตอนนี้ก็
ทีนี้เราจะมาดูฝุ่นว่าข้างในเนี่ยมันมีฝุ่นเยอะขนาดไหนเนาะ
5
เนี่ยคือฝุ่นที่ เรานอนกับเขาทุกคืนทุกคืนนะฮะดูดิ
แกก็
โห
เพื่อนไม่เยอะหรอกแกเป็นคนไม่มีเพื่อน
และในนี้ต้องมีไรฝุ่นอยู่แน่นอน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอเอาไป
เออ
ล้างทำความสะอาดก่อน
เมื่อก่อนแกขายของได้
เวลาเราจะประกอบก็เอาหมุนเข้าเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับนี่
ของร้านแล้วแกก็เอาเด็กปล่อยมา
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิว Airbot Mite Cleaner CM900 เครื่องกำจัดไรฝุ่นเครื่องนี้นะครับเห็นประสิทธิภาพการใช้งานแล้วคงจะนึกว่าราคาจะประมาณไหนเนาะนะ รุ่นนี้บอกเลยนะครับราคาหลักร้อยนะครับ 1,000 บาทมีทอนเนาะนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปแล้วกันย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับเรื่องของไรฝุ่น มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีการป้องกันนะครับมีหลายๆอย่างที่ผมพูดไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยได้ก็คือเครื่องกำจัดไรฝุ่นแบบนี้แหละนะเพื่อที่แบบว่ามันจะได้ไม่ทำให้เราเป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็หนักเข้าหนักเข้าอาจจะเป็นถึงโรคร้ายแรงอย่างโรคหืดก็ได้นะครับซึ่งมันไม่มีความสุขแน่นอน ในการพักผ่อนเนาะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับยังมีการรีวิวของใช้ภายในครัวเรือนภายในบ้านนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ